มาวันนี้จะมาตำแจ่วเห็ด ทุกคน คั่วพริกก่อน ทำแจ่วเห็ดนี่อยากกินแจ่วเห็ดเผ็ดๆพี่น้อง อืมกินไล่หวัดจักบาทกันนะทุกคน ใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดนะ เดี๋ยวจะกินลูกโดดอีกก็แต่แนวอยากตอนนี้ มา <laughs> หอมหอม คน ตำ ตำพริกก่อน ใส่นี่ก่อนจะได้ตำง่ายๆ ตำหยาบๆ ตำหยาบๆก็พอ ตำหยาบๆ ตำพริกหยาบๆนี่ใส่ เห็ด เห็ดเห็ดจ้าเห็ด เห็ดบวก เห็ดปวกเห็ดไข่ เห็ดละโงก ทุกคน หอมหอมหอม ตำแจ่วตำแจ่ว เห็ดละโงกจ้า หอมจัง ตำเสร็จแล้วนี่ตำหยาบๆแล้วก็ปรุงเด้อ น้ำปลาร้า นิดนึง ก็ใส่มะนาวด้วยนะ นี่มะนาวพี่น้อง นิดหน่อย อืม อืม เจียว ผงนัว ผักผัก ผัก บ้านข่อยเอิ้นผักแมงดาเด้อพี่น้อง บ้านเพื่อนๆเอิ้นหยัง ผักผักชีใบเลื่อย <laughs> อืมเสร็จแล้วโอ้ หอมจังเลยอ่ะใส่ แซ่บๆอืมเสร็จแล้ว อู้ อ่าถ้วยเล็กๆนี่แหละ แซ่บแซ่บพี่น้อง อืมมา อืม จะแซ่บป่ะ ตำแจ่วสูตรยายปีกพี่น้องอ่ะ สูตรไล่วัดปะมากินกันมาลวกผักปังกินแก้มจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึง ลวกผักปังก่อนเด้อ ผักปังสุกแล้ว สุกแล้วผักปังผักปัง เสร็จแล้วค่ะทุกคนมาเขาน้ำกันมาดู ป่น เพราะมันป่นตำแจวตำแจว ตำแจวปลา ตำแจวปลาภาษาพี่น้องเอ้ยตำแจว ตำแจวเฮ็ดโอ้ยยายปิกก็ได้ นี่แหละแนวกินยายปิกมา นี่ปลาปลา ปลาทอดปลาย่างปลาช่อน มากินข้าวน้ำ กินข้าวน้ำกัน สีคือโปสวยล่ะ แล้วชิมก่อนสิ อืม มาค่ะนี่ค่ะ นี่ ตำเจียวยายปิดกันแล้วแล้วมา กินข้าวกันมา คุณยายยังไม่ทันตื่นนะคะทุกคน ยายปิดก็เลยต้องกินกินก่อน นะ เดี๋ยว จะชิมให้ดูก่อน แนวกินนะ ข้าวก็ฮ้อนๆมา โอ้ยกุย กุยเจียวเห็ดก่อน กินกับลูกโดดน้ำด้วยนี่ อืม อืม ก็ อืม อืมอืม ลวกผัก อืม อืม ผักแพรว แพรวสวนยายปิด อืมหอม จะกินก้อยกุ้งฮะ เป็นผักแพรวไหม <laughs> อืมมันปลาแห้งเหรอ อืม เผ็ดดีคักมา อืม กินโชว์จะคำก่อนอืม อืมลูกโดดเผ็ดดี เผ็ดดีพี่น้อง ลูกโดด เวลายายปิกเวลาเฮ็ด แนวกินเนี่ย ชอบใส่หอมแดงหลายๆยายปิกชอบลูกโดด อืมอืม อืม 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 สมอยาก อืม แซ่บ แซ่บมากๆอืม ปังอืม อืม คำหนึ่งอ่ะ อีกคำหนึ่ง อืม กินเห็ดกินหยังต้องมีปลานำ จะสิอุ่นท้องพี่น้องเห็นบ่อุ่นท้องนะ อืม สุดยอด แล้วคำเขา คำเขาเป๊ะๆอืมอุ้ยบาด เจียวเห็ดอืม อืม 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 สักแผล อืมอืมหอม หอมมากเลย อืมแซ่บ อ่ะ อืม มาพี่น้องกินกัน พอจะคำกัน อืม ผมอยาก กินสมอยากพี่น้องอ๋อแซ่บผมอยากเลย อืม ตำแจ่วเห็ดบ่ยากพี่น้อง แต่อย่าลืมใส่บักนาวจักหน่อยเด้อ เราจะได้ให้เขา ช่วยย่อยนะ ลูกโดด อืม อืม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  อืม ลูกโดดขึ้นมาอืม อืม เผ็ดดีครับ อืม อืมมาเขากับพี่น้องอืม อืม อาหารของเราวันนี้ สุดยอด วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ไปลองเฮ็ดกินมั้งนะพี่น้องแซ่บยอด บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ